สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมกลับมาพบกับพวกผมอีกแล้วนะครับผมกับคู่หูตะลอนทัวร์นะครับผมวันนี้เราจะไปทำอะไรครับอ้วน
ตลอน ต่อใบขับขี
วันนี้นะครับผมเราจะไปทำใบขับขี่นั่นเองซึ่งใบขับขี่เราหมดอายุมาสองเดือนแล้วนะครับผมเพิ่งมีเวลาว่างที่จะไปทำเดี๋ยวเราจะไปรีวิวการทำใบขับขี่ในยุคช่วงโควิดว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับและขั้นตอนยุ่งยากมากแค่ไหนนะครับผมหรือจะง่ายแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยว
่ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเราจองคิวไว้แล้วแล้วก็อบรมไว้แล้วไหมใบอบรมอยู่ไหน
อือฮึ ใช่ เราอบรมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะทำกันยากหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ขนส่งกันเลยดีกว่านะครับผมบ๊ายบาย ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่สถานีเอ่ออะไรนะขนส่งขนส่งจังหวัดนะครับมาต่อแบบขี่นะทุกคนเอกสารที่ทุกคนต้องต้องเตรียมมานะทุกคนงั้นก็คือใบรับรองแพทย์ อ่าสำเนาบัตรประชาชนไม่ใช่สำเนาบัตรประชาชนบัตรประชาชนตัวจริงแล้วใบขับขี่ตัวจริงนะทุกคนสามอย่างนี้อย่าลืมนะเพื่อการต่อนะครับทุกคนอย่าลืมอีกสิ่งสำคัญคือทุกคนจะต้องเตรียมอะไรนะจองคิวเออจองคิวในระบบ
ไม่ แล้วก็ไป อบรม
ใช่แล้วก็อบรมในออนไลน์มาก่อนนะทุกคนนะอันนี้ตั้มก็ได้ปริ้นเอกสารมาเรียบร้อยแล้วทั้งใบอบรมและใบจองทุกคนจะปริ้นก็ไม่ไม่ปริ้นก็ได้นะเพราะว่าเรายื่นโทรศัพท์เขาดูก็ได้นะแต่นี่คือตั้มง่ายไงตั้มก็เลยปริ้นมานั่นเองเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับผม
ปะ
ทุกคนนะครับผมเรามาถึงนะครับเราต้องมาตรวจสอบคิวก่อนนะครับว่าเราได้คิวที่อะไรนะครับผมที่ขนส่งนั่นเองนะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาบัตรคิวกันนั่นเองเราต้องจองออนไลน์มาก่อนนะครับทุกคนครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอยื่นเอายื่นเอกสารแล้วนะเดี๋ยวรอรอชำระเงินนะครับผมแล้วก็ถ่ายบัตรนะครับผมขั้นตอนง่ายๆสบายๆนั่นเองนะครับผมจะนั่งรอสักครู่นะครับผม จากที่เรายื่นเอกสารไปแล้วเนาะเขาจะเรียกบัตรคิวเราแล้วก็เราก็เอาเอกสารนะครับผมไปยื่นทดสอบสมรรถภาพนะครับผมโดยเขาจะวัดสายตาวัดสายตาด้วยสีนะครับผมแล้วก็ให้เหยียบคันเร่งนะครับผม แล้วก็ไอ้วัดเส้นคู่ขนานนะครับผมเมื่อเรา ทำผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วเขาก็จะเซ็นเอกสารให้เราแล้วเราก็มายื่นอีกหนึ่งช่องนะครับผมเพื่อรอชำระเงินและถ่ายรูปนั่นเองนะครับผม เสร็จแล้วครับทุกคนครับผมเรียบร้อยง่ายๆมากได้ใบขับขี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายๆ
เออทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมาสอสองใบพร้อมกันเหมือนอุ้มนะ
ใช่ ใช่
ใบอันอะไรนะ
ใบรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์ต้องถ่ายเอกสารมาอีกใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งเขียนกำกับว่าใช้ในรถอะไรแล้วเราถึงได้ใช้ใบถ่ายเอกสารในอีกใบหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวตั้มจะสรุปให้ฟังก็ได้อ่ะอ่ะสรุปให้ฟังง่ายๆดีกว่าว่าเราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างทำยังไงมาบ้างนะทุกคนสิ่งแรกทุกคนจะต้องไปจองคิวในระบบออนไลน์ก่อนนะไปจองคิวในระบบออนไลน์เสร็จปุ๊บแล้วทุกคนอย่าลืมอ่าอบรมมาด้วยนะ
เพราะว่า เออ อืม
อ่าถ้าทุกคนต่อห้าปีเป็นห้าปีจะต้องอบรมมาด้วย
อืม
แต่ต้องอบรมมาด้วยแต่ถ้าทุกคนต่อสองปีเป็นห้าปีไม่ต้องอบรมนะเพราะว่าของตั้มเนี่ยต่อสองปีเป็นห้าปีตั้มก็ไปอบรมมาเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าว่าสองปีเป็นห้าปีไม่ต้องอบรมแต่ถ้าห้าปีเป็นห้าปีเหมือนไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนมันต่อห้าปีเป็นห้าปีกับสองปีเป็นห้าปีมันสองใบ
ไม่ไม่ต้อง อืม
มันก็ต้องอบรมในระบบออนไลน์มาด้วยเมื่อเมื่อทุกคนมาถึงขนส่งปุ๊บ จะมาติดต่อขอบัตรรับบัตรคิว ทุกคนจะต้องดูลำดับว่าลำดับที่เท่าไหร่แล้วได้รับบัตรคิว
อืม
ถ้าทุกคนไม่จองมาทุกคนจะไม่ได้ทำเลยนะ ไม่มีแบบว่า walk in มาเลยแล้วมาทำไม่มีนะครับทุกคน
เขาไม่นะเพราะว่า
เขาไม่ทำให้นะ ทุกคนจะต้องใช่
เขาต้อง เขาต้องจองคิวแล้วก็มาดูคิวว่าเราได้คิวที่เท่าไหร่
ใช่นะครับในเมื่อทุกคนจองมาเสร็จปุ๊บทุกคนได้ใบได้บัตรคิวเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยื่นเอกสาร ยื่นเอกสารเสร็จปุ๊บเขาก็จะคีย์ข้อมูลเราลงในระบบเสร็จปุ๊บประมาณไม่ถึงสองนาที คนไม่เยอะแล้วคนก็จะได้รับเอกสารมา แล้วก็ไปช่องต่อไปช่องต่อไปคือไปวัดตรวจวัดสายตาก็คือ วัดอ่าสีดำเอ่อสีเขียวสีแดงสีเหลืองนั่นเอง แล้วก็ไปเหยียบคันเร่งนั่นเองทุกคน พอเหยียบคันเร่งผ่านสอบสมรรถภาพทางสายตาเสร็จปุ๊บ ก็มายื่นบัตรคิวอีกหนึ่งรอบเพื่อชำระตังค์แล้วก็นั่งรอ
แล้วก็มาถ่ายรูป
ใช่นำชำระตังค์เสร็จปุ๊บ ก็ไปอีกหนึ่งช่องเพื่อไปถ่ายรูป แล้วก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการเสร็จง่ายๆนะทุกคน แต่สิ่งสำคัญทุกคนอย่าลืมใบรับรองแพทย์อ่าบัตรประชาชนตัวจริง
ต้องมี
แล้วก็ใบขับขี่นะทุกคน
จะต่อสองปีหรือห้าปีก็ต้องใช้ใบรับรองแพทย์นะ
ใช่ คุณจะต่อ สอง ปีหรือ ห้า ปี คุณก็ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์
ขอมาขอมาใบเดียวก็พอแต่ว่าต้อง
ใช่ ใบรับรองแพทย์ หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง บัตรนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนอ่าต่อ สอง บัตร แต่มีใบรับรองแพทย์ หนึ่ง ใบ คือสามารถถ่ายใบถ่ายเอกสารสำเนาได้ แล้วต้องเขียนกำกับด้วยว่าใช้กับรถประเภทอะไรใช่นั่นเองนะครับผม
ใช้รับรองอะไร
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการ
ต่อใบขับขี่
รีวิว ต่อใบขับขี่ในช่วงยุคโควิดอ่าต้องมาต่อในเดือนพฤษภา เจ็ด พฤษภา สองห้าหกสี่ เป็นฉบับที่ล่าสุดง่ายๆนะทุกคน แต่จะบอกว่าอาจจะได้คิวที่แบบนานสักนิดนึงนะคน เพราะว่า
เพราะคนมาเยอะเนาะ
คนมันเยอะมาก คนมันเยอะมากจริงๆนะครับคนแต่
เพราะช่วงนั้นมันไม่ได้ต่อ
ไม่ยุ่งยากง่ายๆ สบายๆ แบบว่านั่งรอแป๊บเดียวไม่ถึงจุดละไม่ถึง ห้า นาทีแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผมครับ ถ้าคลิปนี้นะครับผมเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับทุกคนที่คิดกังวลว่าเออจะไปต่อใบขับขี่ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับผมสำหรับถ้าสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกับช่องคู่หูตะลอนทัวร์นะครับผมเป็นคลิปดีๆคลิปมีสาระในการทำประโยชน์นะครับผมเพื่อแชร์ประสบการณ์ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างเก็บตอนขั้นตอนทำไมอ๋ออย่าลืม
เออ
อย่าลืม
อย่าใส่เสื้อสีขาวอะไร
อย่าใส่เสื้อสีก็เราว่าอย่าใส่เสื้อสีขาวมานะทุกคน
จะให้ดูจะให้ดู
เพราะว่าทุก
จะให้ดูดิ
ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรหรอกคือ
มันมองไม่เห็น
มันถ่ายออกมาแล้วมันไม่เห็นอะไร
เห็นแต่หน้า
ดูดูมันเห็นแต่หน้า คือมันเห็นแต่หน้าแล้วมันไม่เห็นเสื้อไม่เห็นอะไรเลย นั่นเองนะผม แล้วก็อย่าลืมอีกอันนึงที่ตั้มฝากไว้ก็คืออัตราค่าบริการนะทุกคนนะใบขับขี่รถยนต์ห้าร้อยห้าบาทห้าปีเป็นห้าปีเอ่อสองปีเป็นห้าปีก็ห้าร้อยห้าบาทห้าปีเป็นห้าปีก็ห้าร้อยห้าบาท
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์สองปีเป็นห้าปีหรือห้าปีเป็นห้าปีก็สองร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ของเขาสองใบ
subscribe เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะครับผมขอบคุณมากและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย